สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้ธนชาต fund อีสปริงนะครับจะมานำเสนอกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับเพื่อให้พอร์ตของท่านเนี่ยนะครับมีการเกษียณไวและก็อารมณ์ดีนะครับด้วยกันสองกองทุนนะครับ นะฮะกองทุนแรกนะครับจะเป็นกองทุนนะฮะ SSF นะครับชื่อว่าธนชาต Eastspring Global Capital Growth SSF นะครับอีกกองทุนหนึ่งนะครับก็เป็นกองทุนประเภทเดียวกันนะครับแต่เป็น RMF ก็คือธนชาต Eastspring Global Capital Growth RMF นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูครับจุดเด่นนะครับของธนชาต Eastspring Global Capital Growth นะครับทั้ง RMF และ SSF นะครับมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับกองทุนหลักนะครับต้องบอกเขาพยายามจะเน้นนะครับลงทุนแบบ High Conviction นะครับมีหุ้นประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บริษัท นะครับที่ดีและมีคุณภาพนะครับรวมทั้งนะครับในด้านความเสี่ยงเนี่ยเขาพยายามจะรักษาเงินต้นระยะยาวนะครับโดยมีการลงทุนแบบ Margin of Safety นะครับเพื่อกำหนดลิมิตต่างๆนะครับรวมทั้งก็มีเขาเรียกว่าจำนวนการลงทุนในหุ้นตลาดเกิดใหม่เนี่ยที่ไม่มากนักนะครับ อันที่สามครับเป็นกองทุนเนี้ยเขาเป็นลักษณะที่เป็น long holding นะครับก็คือเขาพยายามลงทุนในหุ้นระยะยาวนะครับจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า turnover บ่อยมากนักนะครับคือเป็นการถือหุ้นระยะยาวนะครับและสุดท้ายครับ กองทุนนี้เองเนี่ยเขาจะเอาปัจจัยภายนอกนะครับหรืออีเวนต์ต่างๆในการพิจารณาในการซื้อขายหุ้นน้อยมากนะครับเขาพยายามจะดูปัจจัยต้องบอกแต่ละบริษัทบริษัทเป็นหลักเลยนะครับว่าบริษัทเติบโตเป็นยังไงกำไรเป็นยังไงนะครับเป็นหลักเลยนะครับบางทีบางช่วงที่มีอีเวนต์เข้ามาในบางช่วงเนี่ยเขาไม่ได้เอามาพิจารณาสักเท่าไหร่นะครับ มาดูจุดเด่นของกองทุนหลักนะครับของตัว Polen Capital นะครับ Polen Capital เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดชื่อที่อาจจะบางคนอาจจะไม่ได้คุ้นมากนักนะครับแต่ถ้าพูดถึง Amundi Asset Management นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทนะครับอันดับหนึ่งนะครับแบบ top top นะครับของทางโซนยุโรปนะครับก็ถือว่า บริษัทในเครือเขาเนี่ยมีการถือหุ้นในบริษัท Polen ด้วยนะครับ Polen Capital เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทนะครับจัดการกองทุนนะครับสัญชาติอเมริกานะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วนะครับมีสำนักงานใหญ่ที่ทั้งอเมริกานะครับแล้วก็สหแล้วก็อังกฤษนะครับก็มีความเชี่ยวชาญนะครับในการลงทุนบริหารแบบหุ้น growth นะครับสไตล์นะฮะแล้วก็ปัจจุบันมีสินทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามจุดเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ ที่ผ่านมาได้รางวัลนะครับ Best Place to Work in Money Management นะครับสี่ปีซ้อนด้วยนะครับ คราวนี้นะครับตัว ชื่อกองทุนที่เราลงทุนนะครับชื่อว่า Amundi Fund Polen Capital Growth นะครับผู้จัดการทุนนะครับก็จะชื่อว่าคุณดามอนนะครับกับคุณเจฟเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยสินทรัพย์นะครับกองทุนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับวันจัดตั้งกองทุนนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับวันนี้ก็จะเป็นการครบ นะครับสามปีพอดี นะครับของกองทุนนี้นะครับ คราวนี้มาดูนโยบายของกลยุทธ์ของกองทุนนะครับธนชาต Eastspring Global Capital Growth ทั้ง RMF แล้วก็ SSF นะครับก็คือเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเติบโตทั่วโลก นะครับก็คือเขาพยายามจะสร้างโอกาสนะครับในการรับผลตอบแทนแบบ global opportunity นะครับลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ในสองเนี่ยพยายามเน้นลงทุนในบริษัทนะครับที่มีความสามารถในการทำกำไรที่ดี แล้วก็คงที่สม่ำเสมอด้วยนะครับที่สามครับเน้นสร้างโอกาสเติบโตที่เหนือกว่านะครับเหนือกว่าคือพยายามหาแนวโน้มการเติบโตที่น่าสนใจในกลุ่มแบบ mega cap หุ้นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาสุดท้ายนะครับได้ Morningstar ห้า ดาวด้วยนะครับ มาดูนะครับ top สิบ นะครับของกองทุนที่ลงทุนนะครับหุ้นที่ลงทุนนะครับเห็นว่า top สิบ เนี่ยเชื่อว่าหุ้นก็จะเป็นบริษัทที่คุ้นเคยครับไม่ว่าจะเป็น Alphabet นะครับ Microsoft นะครับ Adobe Icon Visa Master Facebook เป็นต้นนะครับ มาดู sector นะครับแล้วก็ country breakdown นะครับจะดูเห็นว่าตัว sector breakdown เนี่ยนะครับสี่ sector หลักๆ ที่มากลงทุนมากกว่าดัชนีชี้วัดก็จะมีทั้ง ไอ ที นะครับ Healthcare นะครับ Consumer Discretionary นะครับแล้วก็ Communication Service นะครับส่วนตัว Country Breakdown หลักๆ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่นะครับอเมริกาเป็นหลักเลยนะครับ คราวนี้มาดูโดยสรุปนะครับตัวธนชาต Eastspring นะครับ Global Capital Growth RMF นะครับก็กองนี้เป็นเป็นกองทุน feeder fund นะครับแล้วก็นะครับไปการป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของผู้จัดการทุนนะครับลงทุนขั้นต่ำตั้งแต่หนึ่งบาทเลยนะครับจริงๆในนโยบายเนี่ยนะครับในหนังสือชี้ชวนโครงการเนี่ยเก็บค่า front end fee อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัจจุบันเราไม่ได้เก็บ นะครับ วันขายคืน T บวกสี่นะครับ มาดูผลตอบแทนย้อนหลังครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับตัวธนชาต Eastspring Global Capital Growth RMF เนี่ยนะครับทำได้ สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสามเดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง หกเดือน แปดจุดแปดหนึ่ง นะครับแล้วก็ตั้งแต่นะครับจัดตั้งนะครับ ทีครับ นะครับตั้งแต่นะครับจัดตั้งอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับส่วนอีกหนึ่งกองนะครับธนชาต Eastspring Global Capital Growth นะครับ SSF นะครับก็เหมือนกันครับเป็นการป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนเช่นเดียวกันนะครับซื้อขายขั้นต่ำตั้งแต่หนึ่งบาทเลยนะครับแล้วก็ front end fee ตามโครงการอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แต่ปัจจุบันเราไม่ได้เก็บนะครับวันขายคืนอยู่ที่ T บวกสี่ เช่นเดียวกันนะครับ ผลตอบแทนตั้งแต่จัดตั้งของกองทุนธนชาต Eastspring Global นะครับ Capital Growth SSF นะครับก็ตั้งแต่ต้นปีที่ สิบห้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮะสามเดือน ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหกเดือน แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปี ยี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตั้งแต่จัดตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับทางธนชาต fund Eastspring นะครับก็จะขอฝากนะครับกองทุนนะครับทั้ง RMF และ เอส เอฟ ทั้งสองกองทุนนี้นะครับให้นักลงทุนนะครับได้ลงทุนในช่วงปลายปีนะครับเพื่อการเกษียณวัยแล้วก็อารมณ์ดีด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ